แล้วก็มีการคัดเลือก แล้วก็มีการลงไปทำงานนะคะการทำงานของตำบลต้นแบบเนี่ยไม่ได้มีอะไรมาก มี
นอกจากทุกท่านในวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นสาม
ที่สูงด้วยนะคะท่านนายกทั้งสี่ท่านก็มาในวันนี้ด้วยนะคะ
พื้นที่ตำบลต้นแบบการพัฒนาสังคมและสวัสดิการในวันนี้ โครงการบูรณาการกล
ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่สองจังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้อำนวยการสถาบันเพาะกล้าคุณธรรม ท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองปือ ตำบลเขาโจก ตำบลปลังเท ตำบลหนองเป็ด ท่านผู้เข้าร่วมรับการอบรมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับใน
ค่ะเดี๋ยวต่อไปเป็นพื้นที่ของ ตำบลเขาโจก
แต่ละครอบครัวแต่ละชุมชน ก็จะมีบ้านเด็กและครอบครัวอยู่หนึ่งแห่ง นอกจากนั้นหน่วยงาน จะมีถึงสามสี่หน่วยงาน และอีกหน่วยงานหนึ่งที่ท่านอาจจะไม่รู้ก็คือเรื่องของทาง กฎหมายอื่นๆทำให้ต้องย้ายจากที่เดิมอันนี้เนี่ยทำในภาคส่วนที่ท่านมี
ตำบลต้นแบบนะคะ ยกทั้งสี่พื้นที่นะคะทั้ง ตำบลเทศบาลตำบลเขาโจกนะคะเทศบาลตำบลหนองปือค่ะองค์การบริหาร
และส่วนที่สามคือส่วนของภาคคนที่ทำเรื่องนี้เคลื่อนตัวอยู่ นะคะนั้นงานของกระทรวงจึงจึงมีหลายรูปแบบและหน่วยงานในกระทรวงของกระทรวงในจังหวัดเนี่ยมีหลายหน่วยอย่างที่กล่าวไปแล้วค่ะ ไม่ได้มีเจ้าที่ในระดับอำเภอ ไม่ได้มีเจ้าที่ในระดับตำบลเลยไม่มีเลยเราจำเป็นอยู่เองที่ต้องสร้างเพื่อนสนิทมิตรสหายต้องสร้างแรงบันดาลใจต้องสร้างกลุ่มองค์